สมเด็จพระเทพเสด็จพิธีเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 PEA ดูแลความพร้อมด้านระบบไฟฟ้า เมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 ซึ่งเชื่อมอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายของไทย กับเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้ว ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทั้งนี้ PEA รับผิดชอบดูแลด้านระบบไฟฟ้า ตลอดการเสด็จพระราชดำเนิน ซึ่งเป็นไปอย่างราบรื่น โดยในวันงาน นายอุทัยพลัง ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเทิง นายวังนรัตน์ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอฝาง นายวิเชียรจำปี ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเชียงของ และนายสุพันธ์ยะลา ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอเวียงแก่น ร่วมรับเสด็จ